ฟาดเดือดเปิดคำพูดหนุ่มกรรชัยถึงหัวหน้ากบลั่นอยากเจอหน้า จากกรณีที่หัวหน้างานไม่ให้พนักงานลาไปดูใจแม่จนคุณแม่เสียก็ไม่ให้ลาต้องมาทำงานก่อนถ้าลาคือกลับมาที่ทำงานให้เขียนใบลาออกเลยประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในสังคมและรอติดตามความคืบหน้าล่าสุดหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้พูดถึงประเด็นนี้ผ่านรายการข่าวใส่ไข่โดยบอกว่าจะว่ากบไหนไม่รู้อะไม่รู้จะเป็นกบนั้นหรือกบไหนก็แล้วแต่บอกเลยว่าวิธีการทำแบบนี้มันป่าเถื่อนเกินไปคือถ้ากบเองมีแม่กบไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่ถ้าเกิดกบมีแม่กบต้องเข้าใจนะว่าแม่กบตายจะทำยังไงพ่อกบตายจะทำยังไงอย่างนี้แล้วคุณไม่ได้ไปร่วมงานศพพ่องานศพแม่คุณมันทรมานนะคืออีกอย่างเขาไม่ได้อยู่ในเรือนจำถูกปะในเรือนจำเขาไม่ได้ปล่อยออกมาในงานศพพ่อแม่อันนี้เขาใช้ชีวิตแบบทั่วๆไปแบบคนเราๆอะถ้าเขาไปไล่ออกงี้ไม่ถูกต้องอะเดี๋ยวรอเจอตัวก่อนอยากเจอหน้าว่ากบไหน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ